สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคล168นะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน EP ที่ 433 กันแล้วนะครับพี่ๆ
ก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามนะครับผมไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับผมและที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับพี่ๆเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอแบ่งปันนะครับผมพระเครื่องเครื่องรางนะครับผมของเก่าเก็บสะสมราคาดีๆแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่รับชมแล้วชอบใจนะครับผมรับชมแล้วถูกใจรับชมแล้วสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนเลยนะครับผม @174oiptq นะครับเบอร์โทรนะครับผมมีเบอร์เดียวเท่านั้นนะครับผม 090-325-1096 นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับกติกาของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ EP เลยนะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับผมดูให้ชอบใจนะครับผมว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับผมหลังจากนั้นก็ให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับซึ่งนะครับผมใน EP นี้นะครับผมจะมีมาแบ่งปันให้ด้วยกันทั้งหมด24รายการนะครับผมก็จะเรียงให้ตั้งแต่หมายเลขที่1นี้นะครับไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายนะครับผมคือหมายเลขที่24ตรงมุมด้านล่างนี้เลยนะครับผมหลังจากที่จดเป็นหมายเลขที่ถูกใจเรียบร้อยแล้วนะครับผมอย่าลืมสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอกันด้วยนะครับตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข EP เขียนกำกับบอกอยู่นะครับผมเพียงเท่านี้พี่ก็สามารถนะครับผมพิมพ์ไลน์มาบอกผมนะครับผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็แจ้งได้เลยนะครับผมว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องนะครับผมหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับใน EP ไหนนะครับผมหลังจากนั้นนะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรนะครับของพี่ๆนะครับผมแล้วก็จะส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมแต่ละรายการก็จะส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมพระทุกองค์นะครับรับรองสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกรายการอย่างแน่นอนนะครับผมก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่รายการที่1กันเลยนะครับผม สำหรับรายการที่1นี้นะครับผมเปิดมาด้วยนะครับผมเหรียญนะครับหลวงพ่อเกษมนะครับผมเป็นปี 2517 นะครับผมสู่สารไตรลักษณ์นะครับนี่นะครับผมมาพร้อมกับกรอบรูปแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับรายการนี้นะครับผมหมายเลขนี้นะครับเป็นรายการหมายเลขที่1นะครับผมจะขออนุญาตนะครับผมลงกล้องนะครับซูมเข้าไปนะครับผมแล้วก็ลงกล้องให้ดูให้ชมกันนะครับนี่นะครับผมองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับ 1,000 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับผมนี่นะครับปี 2517 นะครับผมขออนุญาตลงกล้องให้ดูสักครู่นะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับให้ในราคานะครับผม 1,000 บาทเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ ดูผิวกันได้นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผม หน้าหลวงพ่อคมชัดแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับเหรียญนะครับผมหลวงพ่อเกษมเขมโกรนะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับผมเหรียญสวยมากนะครับพี่ๆเป็นปี 2517 นะครับผมสำนักสุสานไตรรักษ์นะครับ ด้านหลังมีตอกโค้ดตรงนี้ด้วยนะครับผมสวยงดงามแบบนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับให้ในราคานะครับผม นี่นะครับ 1,000 บาทเท่านั้นนะครับผมชอบใจต่อรองได้นะครับพี่พูดคุยกันได้ทุกรายการนะครับหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลข1ใน EP นี้เท่านั้นนะครับผม รายการถัดมานะครับผมเป็นเหรียญเจ้าสัวลงยานะครับผมหลวงพ่อเกษมนะครับอันนี้เป็นปี 35 นะครับ นี่นะครับ เป็นลงยานะครับผม สีแดงสีน้ำเงินนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมรายการที่2นะครับเหรียญเจ้าสัวหลวงพ่อเกษมลงยารายการนี้นะครับเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผม500 บาทเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับ เหรียญลงยาหลวงพ่อเกษมนะครับผมเป็นปีพ.ศ. 2535 นะครับพี่ๆ สำนักสุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางนะครับผมนี่นะครับดูผิวกันได้นะครับผม สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมท่านใดถูกใจนะครับรีบติดต่อรีบสอบถามนะครับผมเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่2เท่านั้นนะครับผมมาพร้อมกับกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับ500 บาทนะครับผมถัดมานะครับผมรายการที่3นะครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญมทบนะครับปี 2518 นะครับ นี่นะครับมทบ7นะครับผมเหรียญนี้นะครับเป็นลงยาลายธงชาตินะครับผมปี 2518 นะครับองค์นี้เปิดแบ่งปันให้ในราคา500 บาทเหมือนกันนะครับผม นี่นะครับ บ้านนี้ชอบสะสมหลวงพ่อเกษมนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ เปิดแบ่งปันให้ในราคา500 บาทเท่านั้นนะครับพี่สำหรับเหรียญมทบ7นะครับ ลงยาลายธงชาตินะครับผมนี่นะครับหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับ ราคานะครับผม นี่นะครับ500 บาทเท่านั้นเลยนะครับผมเหรียญนี้นะครับ ท่านใดสนใจ2รายการขึ้นไปนะครับผมสามารถพูดคุยราคากันได้นะครับผมยินดีแบ่งปันนะครับให้พี่ๆนะครับผมทุกๆท่านเลยนะครับผมนี่นะครับ สวยงดงามแบบนี้นะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับเป็นรายการที่3นะครับผมเหรียญลงยาลายธงชาติมทบ7นะครับเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับผมพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่4แล้วนะครับผมนี่จะเป็นเหรียญระฆังนะครับปี 2516 นะครับพี่ๆหมายเลข4นี้นะครับผม เหรียญ สมทบทุนนะครับผมสร้างศาลาถวายเจ้าแม่ สุชาดานะครับผมเจ้าแม่สุชาดานะครับเหรียญสิริมงคลนะครับปี 2516 นะครับผมมาพร้อมกัน3องค์แบบนี้นะครับผมพร้อมกล่องกำมะหยี่แบบนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับหมายเลขนี้นะครับผมรายการนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระแต่ละองค์นะครับออกมาลงกล้องให้ดูให้ชมกันนะครับนี่นะครับผมก็จะเป็นองค์แรกในชุดนี้นะครับผมเหรียญนะครับ ระฆังนะครับผมหลวงพ่อเกษมปี 16นะครับชุดกรรมการ3องค์นะครับผมผิวสวยเดิมแบบนี้นะครับผมชุดนี้นะครับเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผม นี่นะครับ เอาในราคาเลยนะครับผมราคานี้เลยนะครับแบ่งปันให้เลยนะครับผม 1,000 บาทนะครับพี่ๆ3รายการนะครับผมพร้อมกล่องเดิมนะครับผมนี่นะครับผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับแบ่งปันให้ในราคา 1,000 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม อันนี้เป็นองค์แรกเท่านั้นนะครับผมท่านได้เช่าไปแล้วนะครับจะได้รับ3องค์นะครับผมพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับอันนี้เป็นองค์ที่2นะครับพี่ๆจะมี3องค์3เนื้อนะครับผมในชุดนี้นะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมรายการหมายเลขที่4นะครับผมใน EP นี้นะครับ แบ่งปันให้ในราคานะครับผม นี่นะครับเหรียญสิริมงคลปี16นะครับ 1,000 บาทเท่านั้นเลยนะครับผม 1,000 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผม ถัดมานะครับผมจะเป็นองค์ที่3นะครับผมองค์สุดท้ายในชุดนี้นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆถูกใจองค์ไหนสนใจองค์ไหนนะครับพูดคุยกันได้นะครับผม นี่นะครับ เป็นเหรียญนะครับระฆังนะครับผมหลวงพ่อเกษมนะครับ เปิดให้ในราคานะครับผม 1,000 บาทเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับผมพร้อมเลี่ยมสวยๆเลยนะครับผม รายการนี้นะครับผมคือผมได้มาพร้อมเลี่ยมนะครับผมแล้วก็พร้อมกล่องเดิมแบบนี้เลยนะครับขออนุญาตเปิดแบ่งปันให้พร้อมกันเลยนะครับผมถัดมานะครับพี่ๆเป็นหมายเลขที่5นะครับผมองค์นี้นะครับก่อนอื่นเลยนะครับขออนุญาตนะครับซูมกล้องออกมากันก่อนนะครับผมองค์นี้นะครับผมจะเป็นนะครับผมพระสมเด็จนะครับวัดเกตนะครับพี่ๆวัดเกตชัยโยวรวิหารนะครับจังหวัดอ่างทองนะครับผมที่มาพร้อมกับกรอบรูปบานใหญ่แบบนี้เลยนะครับผมเป็นกรอบรูปที่นะครับผมที่ได้รับรางวัลมานะครับสำหรับสมเด็จนะครับผมวัดเกตชัยโยพิมพ์7ชั้นนิยมนี้นะครับผมองค์นี้นะครับท่านใดที่เช่าไปแล้วนะครับผมก็จะได้รับพร้อมกรอบรูปบานใหญ่แบบนี้เลยนะครับผมได้มาแบบนี้ก็ขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พร้อมกันแบบนี้เลยนะครับขออนุญาตนะครับผมลงกล้องเข้าไปนะครับพี่ๆแล้วก็จะลงกล้องให้ดูที่ผิวขององค์พระองค์นี้กันชัดๆนะครับนี่นะครับผมจะเป็นสมเด็จวัดเกตชัยโยนะครับผมที่ได้รับรางวัลนะครับผมนี่นะครับหมายเลขนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับให้ในราคานะครับพี่ๆ 1,000 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับสมเด็จเกตชัยโยพิมพ์7ชั้นนิยมนี้นะครับผมนี่นะครับ เปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผม 1,000 บาทเท่านั้นนะครับผมลองดูมวลสารกันได้นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับผม เป็นสมเด็จเกศชัยโยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับเป็นหมายเลขที่5นะครับพี่ๆใน EP นี้นะครับผม พอมีมาแบ่งปันให้พี่ๆกันบ้างนะครับผมท่านใดสนใจนะครับรีบติดต่อรีบสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมนี่นะครับ ลองดูผิวกันได้นะครับผมชมแล้วชอบใจองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะครับผมก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับพี่ๆสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกรายการอย่างแน่นอนนะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่6นะครับผมรายการนี้นะครับก็จะเป็นนะครับ ปิดตาหลวงปู่ทิมนะครับพี่ๆเป็นปิดตายันยุ่งนะครับผมมหาอุตโมนะครับรายการนี้400 บาทนะครับผมสำหรับปิดตาหมายเลขที่6นี้นะครับเป็นปิดตายันยุ่งนะครับผมหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับผมวัดละหารไร่นะครับ นี่นะครับ เปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผมองค์นี้นะครับผม400 บาทเท่านั้นเลยนะครับผม400 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับปิดตามหาอุตโมนะครับผมหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับผมหรือว่าปิดตายันยุ่งนั่นเองนะครับหมายเลขนี้นะครับผมเป็นรายการที่6นะครับแบ่งปันให้ในราคา400 บาทเท่านั้นเลยนะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นรายการหมายเลขที่7แล้วนะครับพี่ๆรายการนี้จะเป็นเหรียญนะครับพระครูยานวิราชนะครับผมหรือว่าเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับผมเป็นเนื้อทองแดงนะครับผมองค์นี้450 บาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ450 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญนะครับผมพระครูยานวิราชนะครับผมเป็นเหรียญรุ่นแรกเนื้อทองแดงปี03นะครับ นี่นะครับ450 บาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมเป็นรายการหมายเลขที่7แล้วนะครับพี่ๆนี่นะครับพร้อมเลี่ยมสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ องค์นี้ท่านได้ไปแล้วก็สามารถนำขึ้นคอห้อยบูชาได้เลยนะครับพี่ๆไม่จำเป็นที่จะต้องนำไปเลี่ยมแล้วนะครับผมเพราะว่า องค์นี้นะครับผมได้มาจากเจ้าของเดิมก็เป็นอยู่ในเลี่ยมแบบนี้อยู่แล้วนะครับ450นะครับผมถัดมานะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงปู่ศิลานะครับผมองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับเป็นเหรียญเนื้อด้วงนะครับผมปี 2567 นะครับผมเหรียญเนื้อด้วง2นะครับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผม450 บาทนะครับสำหรับนะครับผมเหรียญเนื้อด้วง2นะครับผมหลวงปู่มหาศิลานะครับ450 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมนี่นะครับ วัดพระธาตุหมื่นหินนะครับผมปี 2567 นะครับผมหมายเลขนี้นะครับผม450 บาทเท่านั้นเลยนะครับผมเป็นเนื้อนะครับอันนี้น่าจะเป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ พร้อมเลี่ยมเลยนะครับผมองค์นี้นะครับถัดมานะครับผมหมายเลขที่8นะครับผมแล้วก็หมายเลขที่9รายการนี้ผมได้มาพร้อมกันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตให้ดูที่หมายเลขที่8กันก่อนนะครับอันนี้เป็นเหรียญนั่งพานนะครับผมหลวงปู่ทิมนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับมาพร้อมกับถุงกำมะหยี่แบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับเดิมๆแบบนี้นะครับเป็นเหรียญนั่งพานปี18นะครับนั่งพานหลวงปู่ทิมนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมรายการนี้นะครับขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้ในราคา400 บาทนะครับขออนุญาตลงกล้องให้ดูที่หน้าองค์พระกันก่อนเลยนะครับผมนี่นะครับ400 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญนั่งพานหลวงปู่ทิมนะครับผมพร้อมนะครับถุงกำมะหยี่นะครับผมรายการหมายเลขนี้นะครับ นี่นะครับวัดละหารไร่นะครับผมจังหวัดระยองนะครับ ลองดูผิวกันได้นะครับผมถ้าได้ถูกใจนะครับสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับผมพูดคุยกันได้นะครับผมขออนุญาตเก็บสักครู่นะครับถัดมานะครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญเสมา8รอบนะครับพี่ๆเมื่อกี้จะเป็นดั้งพานไปแล้วนะครับอันนี้จะเป็นเหรียญเสมา8รอบนะครับผมที่มาพร้อมถุงกำมะหยี่แบบนี้นะครับผมนี่นะครับ ตอนผมได้มาก็อยู่ในแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับรายการนี้นะครับผมก็400 บาทเท่านั้นนะครับผมท่านใดสนใจ2รายการพร้อมกันผมให้ในราคา700 บาทเท่านั้นเลยนะครับนี่นะครับผม ลองดูผิวกันได้นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมสำหรับเหรียญนะครับเสมา8รอบนะครับผมหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับ นี่นะครับผิวสวยมากนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมขออนุญาตพลิกเหรียญให้ดูกันด้านหลังนะครับ นี่นะครับผม เป็นปี 2518 นะครับผมวัดละหารไร่นะครับ หมายเลขนี้นะครับผมเป็นรายกันที่ 10 แล้วนะครับผมใน EP นี้นะครับเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคา 400 บาทนะครับสนใจพร้อมกับเหรียญนั่งพานผมให้ที่ คู่นี้ 700 บาทเท่านั้นนะครับผมถัดมานะครับพี่ๆเป็นรายการที่ 11 แล้วนะครับผมรายการนี้นะครับ อันนี้เหมือนจะเป็นวัดระฆังนะครับพี่ๆน่าจะเป็นกุวัดระฆังนะครับผมเป็นพระผงนะครับพี่ๆเนื้อผงเลยนะครับ นี่นะครับผมเป็นพระนอนนะครับผมแบบนี้นะครับรายการนี้400 บาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ400 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับ หมายเลขนี้หมายเลขที่ 11 แล้วนะครับผมนี่นะครับดูผิวกันได้นะครับ อยู่ในเลี่ยมจับขอบเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผม400 บาทนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ เลี่ยมโบราณเลยนะครับผม ท่านใดอยากชมรูปภาพเพิ่มเติมตรงไหนนะครับผมติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ LINE แอดตรงด้านบนนะครับหรือว่าจะโทรมาที่เบอร์ 0903251096 ก็ได้นะครับผม ถัดมานะครับผมหมายเลข12 แล้วนะครับ รายการนี้นะครับผมจะเป็นพระสมเด็จนะครับผมที่อยู่ในเลี่ยมโบราณแบบนี้นะครับองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้เฉพาะ EP นี้เลยนะครับผมพิเศษเลยนะครับ400 บาทนะครับผมสำหรับพระสมเด็จนะครับผมนี่นะครับ ดูมวลสารกันได้เลยนะครับพี่ๆสวยเดิมแบบนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับ400 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม400 บาทเท่านั้นนะครับผมรายการหมายเลขนี้นะครับ ด้านหลังนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับสวยงดงามมากๆนะครับผมองค์นี้นะครับ อยู่ในเลี่ยมโบราณเลยนะครับผม400 บาทนะครับเดี๋ยวขออนุญาตลงกล้องให้ดูที่ผิวด้านหลังกันเลยนะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับผม400 บาทนะครับผมแบ่งปันนะครับ ถัดมานะครับผมก็จะเป็นพระสมเด็จนะครับผมที่อยู่ในเลี่ยมจับขอบเหมือนกันนะครับองค์นี้นะครับผมก็ขออนุญาตเปิดแบ่งปันให้ในราคาเท่ากันเลยนะครับผม400 บาทนะครับ นี่นะครับผมหมายเลขนี้นะครับ400 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระสมเด็จนะครับผมที่อยู่ในเลี่ยมโบราณนะครับผมเนื้อหามวลสารเก่าเดิมแบบนี้นะครับผม ท่านใดสนใจนะครับผมก็สอบถามนะครับผมเข้ามากันได้นะครับผมด้านหลังนะครับนี่นะครับด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะครับผม เลี่ยมเก่าๆเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นเลี่ยมเงินผสมนะครับผม ถัดมานะครับผมจะเป็นพระรอดนะครับอันนี้ผมมีมาแบ่งปันให้2พิมพ์นะครับ นี่นะครับผมอันนี้หมายเลข14นะครับผมองค์นี้400นะครับพี่ๆ400 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระรอดลำพูนนะครับผมหมายเลขที่14นี้นะครับ ท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะครับผมสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมตอนลงกล้องอาจจะลงให้ดูอาจจะไม่ชัดนะครับผมบางมุมนะครับ นี่นะครับสามารถขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะครับผม พระรอดองค์นี้นะครับผมหมายเลขที่ 14นะครับผม400 บาทเท่านั้นนะครับผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ถัดมานะครับพี่ๆเป็นรายการที่15แล้วนะครับผมรายการนี้นะครับอันนี้จะเป็นพระรอดพิมพ์พนมมือนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ450 บาทนะครับผมองค์นี้นะครับ2องค์ผมให้แบ่งปันที่ราคา800เท่านั้นนะครับผม นี่นะครับองค์นี้องค์เดียว450 บาทนะครับผม ลองดูผิวกันได้เลยนะครับผมสวยเดิมแบบนี้นะครับเป็นพระรอดพิมพ์พนมมือนะครับผมด้านหลังนะครับพี่ๆ นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมสวยงดงามนะครับ นี่นะครับผม ถูกใจนะครับผมติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับผมถัดมานะครับผมหมายเลขที่16นะครับอันนี้เป็นสมเด็จวัดเกตนะครับพี่ๆที่อยู่ในเลี่ยมเงินผสมนะครับผมหรือว่าเลี่ยมโบราณนั่นเองนะครับองค์นี้นะครับผม400 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระสมเด็จวัดเกตนะครับพี่ๆหมายเลขที่16นี้นะครับผมนี่นะครับ เป็นพิมพ์7ชั้นนะครับผมนิยมนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมเนื้อหามวลสารนะครับ เดิมๆแบบนี้นะครับผมอยู่ในเลี่ยมเป็นเลี่ยมเงินผสมโบราณแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับด้านหน้าจะเป็นโชว์ผิวองค์พระนะครับผมด้านหลังจะเป็นปิดผิวไว้นะครับ นี่นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา400 บาทเท่านั้นเลยนะครับผม ถัดมานะครับผมจะเป็นปิดตานะครับผมหลวงปู่บุญนะครับผมวัดกลางบางแก้วนะครับจังหวัดนครปฐมนะครับเป็นปิดตาเนื้อผงนะครับผมด้านหลังมีรอยจานนะครับผมที่อยู่ในผิวขององค์พระเลยนะครับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา400 บาทเท่านั้นนะครับ สำหรับนะครับผมพระปิดตาหลวงปู่บุญนะครับผมวัดกลางบางแก้วนะครับ นี่นะครับ หมายเลขนี้นะครับผม400 บาทเท่านั้นนะครับผมด้านหลังมีรอยจานแบบนี้นะครับ พร้อมเลี่ยมเก่าๆเลยนะครับพี่ๆองค์นี้400 บาทเท่านั้นนะครับผม ถัดมานะครับผมจะเป็นปิดตาหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาทนะครับพี่ๆนี่นะครับอันนี้เป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมนะครับผมเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะครับองค์นี้นะครับพิเศษแบ่งปันนะครับผมให้ในราคา400 บาทนะครับผมสำหรับปิดตานะครับผมหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับผมนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมแต่กรอบอาจจะเก่านิดนึงนะครับผมลงกล้องให้ดูยากนะครับผมเนี่ยนะครับ แต่ก็จะเห็นอยู่นิดนึงนะครับพี่ๆอันนี้เป็นด้านหลังนะครับ400 บาทนะครับพี่ๆรายการนี้เลยนะครับผม400 บาทเท่านั้นนะครับ ชอบใจหมายเลขไหนสนใจหมายเลขไหนนะครับผมพูดคุยกันได้นะครับผมถัดมานะครับผมหลวงปู่เผือกขุดสะนะครับผมพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้นะครับผมก็400 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระหลวงปู่เผือกนะครับพี่ๆเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับผมพระผงขุดสะนะครับ องค์นี้400 บาทเท่านั้นนะครับผม ถูกใจรีบโทรรีบติดต่อกันเข้ามาได้นะครับผม ถ้าหากว่าช้านะครับองค์ที่ถูกใจอาจจะเป็นของท่านอื่นไปแล้วก็ได้นะครับพี่ๆนี่นะครับ แบ่งปันให้ในราคา400 บาทเท่านั้นเลยนะครับผม ถัดมานะครับผมจะเป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ปี08นะครับผมหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับผมหมายเลขนี้นะครับองค์นี้400 บาทเหมือนกันนะครับพี่ๆสำหรับนะครับผมเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ หลวงพ่อทวดนะครับผมหรือว่าเหรียญเสมาพิมพ์ผ่าปากนั่นเองนะครับผมนี่นะครับดูผิวกันได้นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคา400 บาทเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับพี่ๆ400 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับรายการที่20แล้วนะครับผม ถัดมานะครับจะเป็นพระผงของขวัญนะครับผมรายการนี้นะครับเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผม350 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระผงของขวัญนะครับ นี่นะครับอยู่ในเลี่ยมนะครับพี่ๆเลี่ยมเก่าๆเลยนะครับผมองค์นี้นะครับ หลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับผมพระผงของขวัญนะครับ350 บาทเท่านั้นนะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยนะครับพี่ๆเป็นเหรียญรุ่นแรก3เหรียญนะครับมาพร้อมกับถุงกำมะหยี่ถุงใหญ่เลยนะครับพี่ๆแล้วก็มีเข็มกลัดด้วยนะครับพี่ๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับ3เหรียญนี้นะครับผมขออนุญาตแบ่งปันให้พร้อมกันนะครับนี่นะครับผมพร้อมถุงแบบนี้เลยนะครับรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่22นะครับพี่ๆชุดนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา600 บาทเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผมดูกันชัดๆนะครับ600 บาทนะครับพี่ๆอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมตรงไหนนะครับผมก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผมนี่จะเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ เหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อกวยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมนี่นะครับ พร้อมหูห่วงเดิมนะครับผมหมายเลขนี้นะครับดูนะครับผม600 บาทเท่านั้นนะครับผม600 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับรายการหมายเลขที่22นะครับผมใน EP นี้นะครับขออนุญาตเก็บสักครู่นะครับผม ถัดมานะครับพี่ๆเป็นรายการหมายเลขที่23แล้วนะครับผมรายการนี้นะครับก็จะเป็นนะครับผมวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยเหมือนกันนะครับผมนี่นะครับ รายการนี้นะครับผมขออนุญาตเปิดให้ชมกันเลยนะครับนี่นะครับหมายเลข23นี้นะครับจะเป็นนะครับผมสมเด็จปกโพนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับทั้งหมด4องค์นะครับปี 2513นะครับหลวงพ่อกวยชุตินาทโรนะครับผมเป็นชุดกรรมการนะครับผม4องค์นะครับนี่นะครับ เนื้อหามวลสารก็แตกต่างกันไปทั้งหมด4องค์นะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตนะครับนำออกมาลงกล้องให้พี่ๆนะครับผมได้ดูได้ชมกันนะครับผมนี่นะครับ หมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่23นะครับพี่ๆสำหรับสมเด็จปกโพหลวงพ่อกวยนะครับผม หลังยันนะครับ4องค์นี้นะครับผมขออนุญาตลงกล้องให้ดูที่องค์แรกนะครับเปิดให้ในราคานะครับผม4องค์นี้นะครับ ชุดนี้เลยนะครับผม800 บาทนะครับพี่ๆ800 บาทเท่านั้นนะครับองค์แรกนะครับผมจะเป็นผิวแบบนี้นะครับจะเป็นหลังยันนะครับปี2513นะครับพี่ๆนี่นะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับอันนี้เป็นองค์แรกนะครับผมจะลงให้ดูทุกมุมทุกองค์เลยนะครับพี่ๆอันนี้เป็นองค์ที่2นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็หลังยันนะครับพี่ๆสวยงดงามมากๆนะครับผมเดี๋ยวลงกล้องให้ดูนะครับผมที่หน้าองค์พระนะครับ นี่นะครับผม หากสนใจนะครับผมติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ นี่นะครับผมด้านหลังนะครับ ยันแบบนี้นะครับผม สวยมากนะครับพี่องค์นี้นะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นองค์ที่3ในชุดนี้นะครับผม นี่นะครับ อันนี้จะเก่าๆนะครับผมผิวองค์นี้นะครับ หลังยันนะครับผม นี่นะครับผมสวยมากนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ ชุดนี้นะครับผม800 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับรายการหมายเลขที่23นี้นะครับผม800 บาทเท่านั้นเลยนะครับ ถัดมานะครับผมก็จะเป็นองค์สุดท้ายในชุดนี้นะครับพี่ๆนี่นะครับ อันนี้ก็ หลังยันเหมือนกันนะครับผม ปี 2513นะครับสมเด็จปกโพพิมพ์ใหญ่นะครับผมชุดกรรมการ4องค์นะครับ ท่านใดสนใจนะครับผมอย่าลืมนะครับหมายเลขที่23นะครับผมใน EP นี้นะครับ นี่นะครับผมลองดูกันได้เลยนะครับ แบ่งปันนะครับผมมาให้ในราคานะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับสวยมากครับผม ราคา800 บาทเท่านั้นนะครับสนใจหลากหลายรายการก็สามารถพูดคุยราคากันได้นะครับพี่ๆนี่นะครับมาพร้อมกับกล่องกำมะหยี่เดิมๆแบบนี้เลยนะครับน่าจะมีเป็นประทับตราด้วยนะครับผมถัดมานะครับผมจะเป็นหมายเลขที่24แล้วนะครับผมรายการหมายเลขสุดท้ายใน EP นี้นะครับอันนี้จะเป็นหลวงปู่ดู่วัดสระแกนะครับพี่ๆจะมี3พิมพ์แบบนี้นะครับชุดนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผม500 บาทนะครับสำหรับนะครับผมพระพรหมปัญโยนะครับชุดกรรมการนะครับผมหลวงปู่ดูนะครับผมจะมีเท้ามหาพรหม4หน้านะครับผม2องค์นะครับแล้วก็นี้จะเป็นเหรียญนะครับหลวงปู่ดูนะครับพี่ๆเดี๋ยวขออนุญาตนะครับลงกล้องให้ดูที่เหรียญแรกกันเลยนะครับผมชุดนี้500 บาทเท่านั้นนะครับผม ดูนะครับ นี่เป็นองค์แรกนะครับผม สวยงดงามนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับถัดมานะครับผมจะเป็นองค์ที่2นะครับ นี่นะครับ ผิวสวยมากนะครับพี่ๆสำหรับ เหรียญหลวงปู่ดูนะครับผมวัดสระแกนะครับผมจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ถัดมานะครับผมองค์ที่3นะครับผมในชุดนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นหมายเลขที่24ใน EP นี้นะครับผม เปิดแบ่งปันให้ในราคา500 บาทเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับผมหมายเลขสุดท้ายใน EP นี้แล้วนะครับ ก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับผมถ้าหากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจนะครับผมหรือว่ากดปุ่มติดตามนะครับก็อย่าลืมกดไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับและสำหรับท่านใดนะครับผมที่รับชมแล้วชอบใจนะครับรับชมแล้วถูกใจสนใจนะครับอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับอย่าลืมนะครับผมติดต่อมาได้เลยนะครับผมได้ที่ไลน์แอดตรงด้านบนนะครับ @174oiptq นะครับเบอร์โทรนะครับ 090-325-1096 นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับและสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ